เฮ้อคือติงยุยยุย
แน่ ก็เป็นกบแล้วบ่พี่น้อง
มียังติง ปูบ่
ผู
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC ทุกๆท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนามื้อนี้กะสะกุ้งกับพาพ่อแม่พี่น้องออกไห้ออกนาคือเก่าเนาะมื้อนี้สะกุ้งกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปขุดกระปูอยู่ผู้แหลกกลางนาผู้แหลพี่น้องหากินยามเที่ยงๆเนาะไปกับสาวลาวเออบ่แม่นเนาะลง
เข่งละเศร้าละ
<laughs> ลง ไปกับอันเข่งล่าสาวลาวแหละเนาะพี่น้องสื่ออันช่องเพิ่นมีแต่ลงอยากว่าว่าสาวลาว Channel
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ติดตามช่องหน่อยเด้อพี่น้องบ่แม่นสาวลาว Channel ได้
<laughs> เข่
อันใส่ก็เงานี่เนาะ
งล่าสาวลาว
เขาเข่งเอา กระถังเนาะยันแบบมันเต็มคอก กระถังน้อย
จักสิได้หรือบ่พี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงแหละเนาะเฮาก็สิพากันไปลมพี่น้องบ้านสะกุ้งลมหนาวมาแล้วเด้อพี่น้อง ลมสัตว์วูวูเนาะลมแห้งแห้งพี่น้อง ป่าพี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยว่าสิได้หรือบ่เนาะจักสิทันหูกระปูหรือบ่
พอดีน
เอาแพ้
หนูพี่น้อง
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
ควายมัน
จับดีใด
เบิ้ง
จับเอาบอนหัวมันฮะ
ป้าอะไร
มันสัตว์ดอจักว่าหนูแม่หมานบ่จัก น้องแพ้จับได้เลยพี่น้อง
บ่
หนูแม่ลูกอ่อนบ่จักจ่อยๆขุดเบิ่งดูอย่าพาวเด็ดขามันเด้อ
เบิ่ง เกือบทับตีน นูนาพี่น้อง
แขวมันหั่นน่ะ
ขุดโนนาพี่น้อง
แขวมัน
อย่าเห็ดมันแห้งลายเรื่องเถื่อมันมีลูกแล้วปล่อยมันเด้อ
หมดเลย
เท่านี้
มันจะมีหูทางอื่นอีกดิ
อยู่ตื้นๆจะพ่อมันจังจ่อยพี่โฮมันอยู่
ขุดหนูไม่ได้เป็นได้พี่น้องเอ้ย ไม่เคยขุดหนู บ่มี
บัดเท่านี้
ทางเดียวเอาเลย
หักแขวมัน
เอาเลยผู้ให้ เอ้ยเข่งผู้ฮักให้
เป็นนะ
มานมานพี่น้อง
จับหักลงโลด
ทำอิฐก็ได้อันโนเลยยังบ่ได้กระปูจักโต ยังบ่ทันได้ขุดซับหรือเต้นย่อย
พอหักแขวหนูมาเป็นพี่น้อง
จำฮักโลด
มันแพงไหม
เบิ่งสิฮัก มานมานพี่น้องได้โนตัวหนึ่งเลยเนาะ
เอามันเลย
ตอนนี้ชาวเข่งเพิ่นกะพ่อหูกระปูแล้วเนาะพี่น้องหูกระปูก็อืดอืดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเพิ่นขุดว่ามันสิเลิกหรือสิตื้น ครั้งแรกของปีเนาะพี่น้องขุดอันกระปู
ครั้งแรก ก็คงไปแบบนี้เนาะเลิกพี่น้อง
พี่ขุดบ้างอ่ะพี่ฮะ
พี่ทันเราได้หูยัง นึกว่าจะได้กบ
กบ10 ตีนฮะติ
น้อยอะไรนะต้องเอาไปแกงใส่ปู
เอาไปแกง
โอ้กระปูครบ
ได้แล้วตัวหนึ่ง ปลา ตัวที่สองเลยพี่น้อง สาวเข่งเพิ่นได้ปลา ได้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
กะปูยามนี้มันเลยพี่น้อง เฮาป่นกินกะแซ่บเนาะ
ใช่กบค่ะ
ไม่มี
มีฮูอีกนะนะ น้อยก็ขุดเอาโลด เอามาแกงกินมันๆ
ได้ฮูมันก็คือสิหลบได้มีสัตว์ดงลง
ฮูบักใหญ่หนึ่งได้ทันเลย ซับซะเด้อ สาวเข่งได้สองโตสามโตเลยพี่น้อง สาวกุ้งยังบ่ได้ได้จักโต อุกอ่างเอาเด้ ใช่น่ะกะปู
มันน้อย เอาบ่
เอา
ข่อยก็คือแกงเฮียงบ่มีปลา
จะเอาไปใส่กินกับตำบักหุ่งเชิญแล้วเจ้าเอ้ย
แต่ตำบักหุ่งมันไม่ได้กิน ไม่ใช่พี่น้องบัด ตัวแม่อย่างดี
ตัวแม่
เอา
เอ้ย ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ตอนนี้สาวกุ้งก็สิมาขุดเลยเนาะพี่น้อง สิมากดรถ 10 ล้อพี่น้อง โอ้ย ฮูน้อย โอ้ย สงสัยสิเป็นกะปูน้อย
อ๋อ ฮูบักใหญ่นะ
ฮูบักใหญ่ ได้แล้วพี่น้อง กะปูตัวเถิก รถ 10 ล้อ โอ้ มันสิครบ มันสิครบทางหลัง
นี่ นี่ กล้วยตัวนี้
ใช่
นาสาวกุ้งอึดกะปูพี่น้องเอ้ย มาขุดอยู่นาข่อยพี่จักมี หาเบิ่ง จักสิได้ยังไงล่ะ ฮูที่สองของสาวกุ้งพี่น้อง น้อยกะเฮาเอาไปเมี่ยงตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง หรือว่าเฮาเอาไปแกงใส่นั่นใส่นี่ก็ได้เนาะ แซ่บคือกัน เพราะว่ามันมันแล้ว
มันแล้วมันเข้า
เดี๋ยวเฮาก็ฮุบครัวเมือบ้านแหละ ก็บ่ได้ขุดแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านอื่นมาขุด โอ้ ฮูใหญ่หนึ่งทันแล้ว
ทันแล้ว
บ่ได้น้อยนะจ๊ะ
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว ตัวที่สองพี่น้อง ใช่เลย
ตัวแม่บ่หรือตัวผู้
พ้อแต่ตัวผู้พี่น้อง
ตัวผู้เองมันแหละ
ตัวผู้สองเลยพี่น้อง ใส่เลยกุ่นกุ่นพี่น้อง สิได้ตัวผู้บ่หรือได้ตัวแม่เนาะ สาวเข่งพ้อแต่ตัวแม่ สาวกุ้งเหรอพ้อแต่ตัวผู้
ได้ใหญ่กระปูก็ได้
บ่ใหญ่ก็เอาแล้วนะ ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่อีกแล้ว
เดี๋ยวเราขุดที่หูที่สองเนาะพี่น้อง
มีลายหูแต่แท้
ขุดลงน้ำหักคอ ทันแล้วจ้า ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ตัวแม่อีก
คือตัวแม่อยู่นะ
ตัวแม่อีกแล้ว มาลุ้นนำกันอีกพี่น้องว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะอันนี้
เออ
บอกว่าจะได้แต่ตัวผู้
ควายใหญ่ๆป้าให้คอยคันอย่างไรตัวแม่คุดควายน้อย
เบิ่งแน่ผลเรา เลิกแค่นี้
บ่เลิกดอกดินมันแบบดินมันอ่อนนะพี่น้องมันยังแบบว่าดินยังบ่แห้งน้ำเนาะ
ยังสุ่มอยู่เนาะ
เลิกก็ขุดบ่เมื่อยเพราะว่าดินมันบ่แข็ง บุกบุกบุก
ทันแล้ว ได้กบ
ลุ่นเลยพี่น้องตัวผู้หรือตัวแม่ บ่เกินตัวผู้ดอกเสียงขวบเลยวะ
อย่า กระบาบก็ให้ได้ตัวแม่นะหมูนะกว่า
เทรนเทรนเทรน
ตัวน้อยๆ
ตัวผู้
พี่จ้างก็มีแต่ตัวผู้อันนี้
ตายตายตาย
นี่ควายมันไม่ได้ควายน้อยๆ
สาวกุ้งเห็นอีกแล้วพี่น้อง จะได้ตัวผู้หรือตัวแม่
เขาได้ตัวผู้อีกบ้านนี่ฮะ ใช่หน้าหู
ก็ได้ฮะ
อ๋อ ว่าหูน้อยนะ
หาหูกับผู้เจ้าตัวเขีย บุกเลยพี่น้องกุดคะน้าได้นี่ ให้ได้นี่แหละ
สาวนะหายได้นี่แหละ
ป้าแต่ว่าสิได้กบพี่น้อง
โอ้หูน้อย สาธุไอ้ได้กบ
ว้าอยู่เฮ้ยอู้ ตัวแม่
โอ้โห
ข้าได้แล้วก็จิขุดในเบิ่งอีกตัวแม่ได้พี่น้อง
ที่เป็นลม เป็นรุ่นเจ้าเข่งคุดพี่น้องเจ้ากุ้งน่าจะกระปูผู้มาเบิ่งเจ้าเข่งคุดอีกพี่น้อง ว่าเพิ่นสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่บาดนี้
ต้องตัวแม่จ้า
นี่แต่ตัวแม่
ก่อนอื่นเราต้องกดอันนี้ออกก่อน ถ้าแบบมือว่ามันเจ็บ
บ่แม่นพี่น้องช่วงนี้มันก็หนาวเลยเนาะเจ้ากุ้งกับพ่อแต่กระปูพูด <laughs> เจ้าเข่งนี่แห้วแล้วบ่พ่อกระปูผู้
แม่ งูมาทางนี้นะจ๊ะ ได้กบไปข้างบน เตรียมหลับนะ
เออ ผู้ใดลัดได้กับผู้นั้นเอา
มาอยู่ดีมาเลยโอ้เจ๋ง
ป้อ ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวผู้ ตัวผู้โลด
แม่น
ตัวผู้พี่น้อง
ตัวใหญ่นี่แหละ
พี่น้อง ควายกะปูเต็มอะหยะ แต่ได้โฮมเด็กพี่น้อง มาลุ้นนำกันอีกพี่น้อง ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ คันบ่ได้ตัวแม่ สาวกุ้งสิบ่เมือเด้อพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ งูเพิ่นกะ โอ้ ใหญ่อะดิ ตัวแม่แท้ๆ บัดนี้ ตัวแม่แล้วพี่น้อง ได้กะปูแม่แล้วเนาะ มาเบิ่งฮูนี่อีกเนาะ จะอยู่ใส่ฮูมัน ฮูมันจะอยู่ใส่ เด็กฮูมัน ผู้ไปยืนทางนั้น พูนไปยืนทางท่านั่นแหละ ได้ตัวแม่ตัวหนึ่งแล้ว ป๊าบ ที่มันเบ้าใหญ่แท้อันนี้ ทันไวอีหลี นี่ ปู ปู ตัวผู้หรือตัวแม่เด้นี่ ตัวแม่อีกแล้วพี่น้อง คันเห็นตัวแม่แล้วก็พอแต่ตัวแม่ มา มา
ลมพี่น้องเอ้ย เย็นเลย มันแดดอยู่แต่ว่ามีลมแล้วมันก็บ่ได้อ้าวบ่ได้ฮ้อนพี่น้อง ปูไต่ในตีนเจ้าค่ะ
ปูดักออก เจ็บเลย
ถูถู
เข่ายากเข่าจ้า
ทันไวแท้
น้อง ตัวแม่อีกแล้วพี่น้อง
คือสิภูมิใจแฮงเนาะ
ได้ตัวแม่แล้วก็มีแต่ตัวแม่ ก็ได้ตัวผู้ก็มีแต่ตัวผู้ ไปสั่งนะ ปอ <laughs> ดีใจยัง เพิ่นได้กบพี่น้อง
เพราะยามันเต้น
เออ สาวแข่งได้กบพี่น้อง เออ ปอ ได้กบพี่น้อง
เด้อ
เออ ปอ
อยากหูตัวใหญ่หน่อย
พี่ พี่น้องมันได้กบ
เพื่อจะได้พี่น้องหาจนเมื่อย กบ คิดว่าเป็นกะปูด้ามเสียมสับหลัง
กบเข้าฮูเลยพี่น้อง สาวกุ้งยังบ่ได้ได้จักโตเลย
ก็ได้แล้ว เฮ็ดเนาะ
เพื่อ
บัดนี้บ่มีของซ้ำ
โอ้ย มันบ่ออกดอกอันนั้นกะ เอาเฟืองใส่ กะปูเพิ่นก็ได้บักหลายนะ ได้กบปะสิลืมกะปูบ่
กะปูมานพี่น้อง เบิ่งแต่ว่ามีลูกมัน
พูดได้
เบิดเลยพี่น้อง ตอนนี้สาวกุ้งมันก็ขุดแล้วเนาะพี่น้อง ดีใจหลายพี่น้องที่ได้กบเนาะ มานอะลี
ข่อยกะ คันข่อยบ่ได้กบข่อยบ่เมือพี่น้อง ป้าซองฮูพุ้นนะ ทันแล้ว กะปูกะโตแม่พี่น้อง เฮ้อ คือติงยุยยุย
น่ะ ก็เป็นกบแล้วบ่พี่น้อง
ปูบ่
ปู
ค่อยได้กบอีกแล้ว
ฮูนี่ข่อยสิขุดเด้อนี่เด้อ ข่อยจอง ข่อยขอ
มาเฮาเห็นเนาะ
เอาเห็นก็อย่าแล้วหมอนี่ เอ็งเห็นก่อนเลย ป้า พี่น้อง
วัดฮูกบอีกบ่จักอันนั้น
สาวกุ้งได้กบ
พี่น้องได้กบอีกแล้ว ว้าว เบิ่งซ้ำกันกับของสาวเข่งพี่น้อง ผู้เขียดเอานะแม่ หักขาก่อน พี่น้อง ดีใจเรียรอ
ได้คนละโตแล้วพี่น้อง
ได้คนละโตแล้วพี่น้อง
เบิ่ง สะเมียนลาย สาวกุ้งลาย
เพื่อสิได้กบกะ ปูจนสิเต็มของ ดีใจแล้วพี่น้อง จักว่าอยู่สามนะจ๊ะ
เอ้ย
ผู้ทั้งนั้นก็ได้
เขียด เขียดนา ของแซ่บเลยนะ
หักขามัน
ขุดมึงอีกดู
ตอนนี้เฮาก็สิพากันเมือแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็พากันลงมาล้างกะปูพี่น้อง ป้าขี้ดินพี่น้อง แต่พอมันจังนักหั้นแล้ว ว่าแต่นักกะปู ฮะ เสียงเขียดฮ้อง เขียดก็ได้พี่น้อง เออ
เดี๋ยวหลายอย่างเลย ขุดกะปู มันขุดกะเขียด แล้วก็กบ แล้วก็กะปู
เขียด เพิ่นล้างของเพิ่น ใช่
กะปูได้น้อยเดียว มีแต่ขี้ดิน <laughs> ปะยาน
เบิ่งกบสาวเข่งฮะ
ก
บเพิ่นพี่น้อง เอฟ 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 ได้กบตัวหนึ่งเพิ่นก็เบิ่งกะปู
ได้โอเค
เด็กกะปูเพิ่นก็ได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งของสาวกุ้งเลยพี่น้อง
โอ้
ใช่นะโอ้
จนเต็มคอ
กะปูผู้ กบก็อยู่พื้น ไผน่ะสิหานจก อันนี้จกพอดีแล้วมันสิเอามือ ใช่เลยกบ กบอยู่พื้นผู้พี่น้อง เขาได้เห็นแต่ตามัน เบิ่งใช่เลยกบฮะ หาเด็กผู้กบอยู่พื้นผู้พี่น้องผู้ ไผสิหานจกย่านกะปูครบมือผู้เด็กกบเห็นแต่หลังมันเนาะ ได้หลายเติบพี่น้อง ได้พอแกง เฮากะสิพากันลงมาเอาเทาเลยพี่น้อง เทากะตามไปเบิ่งอยู่คลิปของสาวเข่งเด้อ สาวเข่งเพิ่นสิเฮ็ดอันคลิปเอาเทาพี่น้อง อย่าย้อน นี่พี่น้อง ตอนนี้กะสิพากันเอาเทาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะโอเคเนาะพี่น้อง สาวกุ้งกะสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องลูกสาวชาวนาแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง